งานหรืออะไรที่เป็นไลฟ์หรืออะไรนี่ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับสนใจสิ่งที่ผมจะมอบให้พวกคุณดีกว่านะครับคือผมเห็นหลายรอบแล้วนะครับแต่แค่ผมไม่ได้รู้สึกยังยังไม่ได้มีโอกาสได้ออกมาพูดนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับโฟกัสสิ่งที่ผมทำงานมากกว่านะครับมากกว่า การที่ไปถามหาใครสักคนนะครับถ้าคุณถ้าคุณอยากรู้ว่า คุณอย่างเช่น เอาทุกคนเลยนะครับอย่างเช่นว่า พี่อินทำอะไรอยู่คะนะครับก็ไม่ต้องมาถามผมก็ได้ครับทุกคนควรไปถามพี่อินครับไม่ต้องมาถามผมครับเพราะผมไม่รู้ฮะอย่างเช่นเอ่อ เอ่อ เอ่อเรื่อง Shopee อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นว่า ให้ให้ โทรหาพี่เบนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับคือคือถ้าผมจะทำผมจะทำเองครับทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่เป็นไรทุกคนผมผม ผมถ้าผมทำอะไรผมจะทำเองทุกคนไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อย่างเช่น อย่างเช่นเรื่องเอ่อ อย่างเช่นถามหาคนเฮ้ยฝาก ฝากเอ่อ เอ่อที่พี่ที่ที่พี่ฟาโลเคยพูดนะครับอันนั้นคือผมชอบพี่ฟาโลพูดมากเลยนะครับก็คือคือพี่ฟาโลบอกว่ามีคนไปถามนะครับแชทพี่ฟาโลหรือพี่เล็กนะครับเวลาพี่เล็กไลฟ์หรือว่าพี่ฟาโลไลฟ์ไลฟ์นะครับก็ไปถามว่าเอ้ยพี่พร้อมพี่พร้อมอยู่ไหนครับพี่ฟาโลพี่พร้อมโทรหาพี่พร้อมเนี่ยครับพี่ฟาโลนะครับคืออย่าอย่าไปอย่าไปละลาน พื้นที่ของของพี่เขาเลยครับถ้าสมมติว่าคุณอยากรู้ว่าผมทำอะไรผมนู่นนี่นั่นอัปเดตผมเป็นยังไงบ้างนะครับก็ก็ก็พูดก็ก็มามามาพูดกับผมดีกว่าครับอย่าไปแบบฝากถามคนอื่นคนนู้นคนนี้ครับเพราะว่าแบบมันเป็นการมันเป็นมันก็เป็นเหมือนการรบกวนคนอื่นนะผมก็ไม่ได้อยากให้ผมไม่ได้อยากให้แฟนคลับผมไปพิมพ์ในแชทหรือว่าในไลน์คนอื่นหรือว่าทักทักไลน์ทักแชทอะไรคนอื่นไปว่าพี่พร้อมทำอะไรอยู่คะคือคือทำไมพี่ทำไมทุกคนไม่มาถามผมคือผมถามว่าทุกคนถามผมจะตอบไหมผมผมก็จริงๆบางครั้งผมก็ใจร้ายนะผมก็แย่นะที่แบบไม่ได้ตอบทุกคนหรือว่าหรือว่า หรือว่าถ้าสมมติคิดว่าเอ้ย แล้วก็หนูถามพี่พี่ไม่ตอบนะฮะ จริงๆถ้าพี่ไม่ตอบพี่ก็ไม่ตอบทุกคนครับทุกคน ไม่คุณคุณไม่ต้องไปซีเรียสครับว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนั้นตอบทำไมพี่คนนี้ตอบนะครับอันนั้นคืออันนั้นคือเหตุสุดวิสัยหรือมันเป็น lucky จริงๆนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องที่ผมเอ่อมีน้องคนหนึ่งทักมานะครับ เอ่อว่า เอ่อ หนูไม่มีเงินไปติวเลยค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ้ยไม่ไม่น้องไม่ได้ทักมานะครับผมเห็นใน Twitter นะครับน้องเขาบอกว่าเอ้ยไม่มีเงินติวนะครับผมก็ทักน้องเขาไปเลยครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่มัน lucky จริงๆนะครับทุกคนทุกคนอย่าทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้าสมมติว่าคุณคุณบอกว่าเอ้ย ทักพี่พร้อมไปพี่พร้อมไม่เคยตอบเลยคุณไปถามคนอื่นสิคนอื่นคนอื่นก็ไม่ คนอื่นก็ไม่ผมก็ไม่ตอบเหมือนกันทุกคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้คุยกันเราก็จะได้คุยกันจริงๆครับไม่ว่างานนี้หรืองานหน้าหรืองานที่ไหนหรือว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้คุยกับผมก็มีครับ นะครับแล้วก็อย่างเช่นเอ่อเรื่องนะครับที่ที่ทุกคนพิมพ์มานะครับบอกว่าฝันดีนะพี่เป็นห่วงนะพี่ผมบอกเลยครับว่าผมอ่านครับแต่ผมไม่ได้ตอบเฉยๆครับเพราะผมถ้าผมตอบนะครับผมก็อาจจะต้องตอบทุกคนหรือว่าตอบเป็นปริมาณมากนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าตอบน้อยคนอุ้ยทำไมคุณทำไมต้องไปตอบคนนั้นนะทำไมตอบอยู่คนเดียวทำไมไม่ได้ใช่หนูอ่ะอ่ะ ผมก็ผิดอีกแล้วสินะก็กลายเป็นว่าอ่ะงั้นผมก็ต้องตอบทุกคนพอผมตอบทุกคนปั๊บอ่ะผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้ชีวิตผมเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับก็วันนี้ผมมาไลฟ์ได้ประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเพื่อนที่อยู่มัธยมก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนรวมตัวกันคุยกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปคุยกับเพื่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้คุยกับเพื่อนมัธยมนานมากนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนมีโอกาสหน้านะครับเราจะได้เจอกันนะครับในงานนะครับก็ คิดถึงทุกคนครับคิดถึงมากอยากอยากจะอยากจะเจอทุกคนอยากจะคิดถึง feel ในการทำงานและพวกผมเป็นผมเป็นคนที่รักในการทำงานงานเช้ามากผมบอกเลยผมกับพี่เชเคยมีสโลแกนนะครับรักงานเช้านะครับผมบอกเลยผมรักการทำงานนะครับก็เอาไว้เจอกันใน ใน หลังโควิดหายหรือว่า เรา หรือว่าเราได้เจอกันในงานหรือว่าในช่วงปกตินะครับก็เอาไว้เจอกันนะครับทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันอันตรายมากนะครับผมดูข่าวมามันก็ติดวันละ หนึ่งพัน คนนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนหายๆนะครับก็ถ้า ถึงแม้ว่า เอ่อ มันมันไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงที่คุณต้องไปนะครับแต่คุณก็อย่าลืมนะครับคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็อย่าอย่าแพร่เชื้อให้คนอื่นด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับทุกคน ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสมาไลฟ์หรือมาพูดคุยอะไรกับทุกคนอีกก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะอัปเดตมาตั้งนานแล้วแต่ผมไม่มีโอกาสได้อัปเดต เลยนะครับ แล้วก็อยากจะฝากนะครับให้ทุกคนนะครับอย่าโกรธพี่เชนะครับเพราะว่าพี่เชนะครับเป็น เป็นคนที่ ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับที่ที่ที่แค่มาทำงานในจุดๆนี้เฉยๆนะครับนะครับผมบอกทุกคนเลยนะครับในจุดๆนี้ว่า ครั้งแรกที่พี่เชเข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่าพี่เชนะครับไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะครับแค่ต้องการที่จะทำงานเฉยๆนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับที่มาถึงจุดนี้ได้พี่เชมาถึงจุดนี้มีอะไรได้เพราะว่าพวกผมนะครับเป็นคนที่อยากให้พี่เชไปจุดนั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ผมเป็นคนที่ ผมมองครั้งแรกผมก็รู้แล้วว่าพี่เช เป็นได้มากกว่า เอ อาร์ นะครับในบริษัทนะครับ ก็อยากจะฝากด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง แชทหรือว่าการพิมพ์ ชื่อบุคคลที่สามในการทำงานหรือว่าการไลฟ์อย่างอื่นนะครับก็อยากจะฝากเรื่องนั้นทุกคนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นการให้เกียรตินะครับแล้วมันก็เป็นมารยาทนะครับทางสังคมนะครับ คุณ คือ มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเลือก คือมันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเลือกครับมารยาทแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีครับก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนผมคิดถึงทุกคนเลยนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับก็อย่าลืมฟังเพลงผมด้วยนะ cover นะครับแปะหัวใจนะครับ เอ่อ Another Boy X Ruby Tan นะครับก็ผมจะพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับจริงๆมันก็ทำมาแล้วแหละแต่ผมก็จะแก้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะออกมาดีที่สุดนะครับก็ในเร็วๆนี้นะครับไม่เกิน อ่ะผมไม่เกินสิบวันแล้วกัน เจ็ดถึงสิบวันนี่แหละไม่เกินนี่แหละนะครับก็ตอนนี้อยู่เขาขั้นแก้นะครับกับ mix อยู่นะครับก็เอาไว้เจอกันนะครับก็ผมจะพยายามหาทำอะไรที่มันแฟนคลับนะครับเราห่างกันนะครับแต่ ก็ พอได้ฟังเพลงผมก็อยากให้ทุกคนคิดถึงผมนะครับผมพยายามทำเพลงแล้วนะฮะ cover นะฮะก็เอาไว้เจอกันนะครับทุกคน แทนด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย